จะย้ายมาอยู่นี่ อันนี้สำคัญมากนะคะ
พริก พริก
Honey?
เหี่ยวเชียว แล้วได้บอก fresh
Oh.
It looks like a big green strawberry.
ว้า วใหญ่มาก
This
บิงซู
Uh, yeah.
โอ้ยทุเรียนเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของครอบครัวเลมิวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ออสตินเท็กซัสค่ะ วันนี้เราจะไปสำรวจตลาดเกาหลีที่มีชื่อว่า Hmart ไปดูกันนะคะว่าเหมือนที่แคลิฟอร์เนียหรือเปล่านะคะ
I'm tired.
ดีใจเลย
I don't want to sleep in this car. I want to sleep in our car.
สามโมงเองอะบ่ายสาม it's only three o'clock. It's only three in the afternoon.
ตอนนี้เราก็แวะมาที่ร้านเกาหลีนะคะ มาดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ มีอะไรบ้างข้างในนะคะ ขาดไม่ได้เลยแหล่งเอเชียนะคะ ร้านเอเชีย ถ้าจะย้ายมาอยู่นี่ อันนี้สำคัญมากนะคะ
ใหญ่มากนะคะ ใหญ่กว่าที่เคยไปนะคะ แถวบ้านนะคะ ตื่นเต้นมากเจอนี้ใหญ่จริงจัง มีแปดสิบห้า
Excited about that.
Bakery ด้วยค่ะ ยกแคลิฟอร์เนียมาอยู่ที่ออสตินนะคะ <laughs> Move California here
Yeah.
เนี่ยนู่นยาวไปถึงนู่นเลย โอ้ว้าว อันนี้เป็นร้านเบเกอรี่โอ้ว้าว โอ้ look at that.
Les jours.
โอ้
C'est tous les jours.
This is the one that I got last time.
Yeah, it is.
เบเกอรี่ดีงามมาก
I can't believe it. Oh, that milk bread looks good.
ใหญ่มากค่ะนี้ Go this way. มี food court ด้วยอ่ะโหตื่นตาตื่นใจ
Oh, wow.
โอ้ look at that.
This is cool.
โอ้ว้าว
<laughs>
โอ้ cool.
That's cool.
ของกินเยอะมากเลยค่ะ โอ้โห ไม่ไหวแล้ว I will be just fine here. <laughs>
Yeah, me too. Awesome.
ของกินเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ยทุเรียนเนี่ย โอ้ look at that โมจิสองเหรียญเออเถ้าแก่น้อย เมลอน ไอติม
I think we should buy it, Mom.
dumpling
Uh-huh.
Japanese ของกินเยอะมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วคุณแม่ ชอบกิมจิเหรอครับ
Mm-hmm. Stop that. Six with syrup.
บิงซู บิงซู
Yeah.
Oh, I want it.
ขายบิงซู
We got the Thai rice we've been getting too.
นี่เจอขนุนด้วยค่ะ
I don't know if I like it.
ต้องลองอะดิ
It, it looks like, and this is a strawberry.
Mm.
ไม่ใช่สตรอเบอรี่ลูกขนุน
Pretty good.
No.
Oh, lychee.
แก้วมังกร แก้วมังกร
I know, rambutan.
เงาะเงาะมีเงาะด้วย
It's fresh rambutan.
เหี่ยวเชียว Daddy บอก fresh.
Oh.
Mom, can I eat peas?
I'm gonna wait to eat in Thailand.
I want to eat a pea. Yeah, I'll try.
ฝรั่งค่ะ โอ้ยฝรั่ง ลูกพริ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 ก
Pit, pit.
Click
เผ็ด
pet.
เผ็ดเผ็ดพริก
Click pet.
พริกเผ็ดเผ็ด
Click pet.
Try and get back
พริก
Wow.
in.
รอดตายแล้ว รอดตายไป แล้ว
They have a lot here.
โอ้นี่ไง Thai pepper นะคะ
We might.
แช่แข็งนะคะทุเรียนแช่แข็ง I don't like it.
No, you don't. But Da likes it.
<laughs> You like it? ตาตา
No? Da.
ตา like it.
Mm-hmm. Does Yai like it?
Think so. <laughs> I don't like it.
No.
มีมาม่ามีไวไว
Mm-hmm.
ชอบหมดเลย กินได้หมดเลย
Yeah, I'm holding on.
อือหือ อันเดียวค่ะ ไหนดูได้อะไร หยิบอะไรมา
Is this coffee? I think this is coffee.
No chocolate ป่ะ โอ้ coffee
I can't have coffee.
ทำอะไรอ่ะ
Uh, I, I, I'm trying to find the eye of the uh, I can't find it.
ก็ได้ดูกันไปพอหอมปากหอมคอนะคะ ตลาดเกาหลีที่ออสตินใหญ่มาก เป็นที่น่าพอใจมากค่ะ ถ้าตัดสินใจมาอยู่ที่นี่ก็คิดว่ามีครบตามที่ต้องการเลยล่ะค่ะ ก็รอลุ้นกันไปนะคะว่าเราจะไปลงหลักปักฐานที่ไหนนะคะในอนาคตค่ะ
I didn't pick that up.
Did you pick this? No.
Put it down, Joe.
That's too many. Too many.
Too many. Go put it back. Mmm. Strawberries inside.
Should I?
Mm-hmm.
Just a brown milk.
Sure. You gotta look for something else.
Mm-hmm.
วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ